กิจกรรมเปิดโลกใต้ฝ่าเท้าสำรวจบ้านนักย่อยสลาย ผ่านการเดินสำรวจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Active City Forum และภารกิจแรกเป็นการแบ่งกลุ่มออกไปสำรวจหาสัตว์ผู้ย่อยสลาย ในพื้นที่บริเวณสวนป่าเบญจกิติ และเก็บตัวอย่างของสิ่งมีชีวิต เพื่อเรียนรู้ระบบนิเวศ และความเชื่อมโยงของสัตว์แต่ละชนิด รวมถึงพืชต่างๆ ร่วมกัน
ได้เป็นกิ้งกือ2ตัวไส้เดือนไรแดงแล้วก็มีทากด้วยค่ะก็คือเป็นสัตว์ที่กลุ่มอื่นยังไม่เจอนะคะตอนนี้
จากนั้นทุกกลุ่มจะนำสิ่งที่ได้มาจัดชนิดและจดบันทึกการค้นพบพร้อมกัน ก่อนที่จะลงพื้นที่ทำภารกิจที่ 2 ที่จะลงรายละเอียดถึงถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ใต้ดินในสวนแห่งนี้
และภารกิจที่2นะคะหลังจากที่เราได้ไปสำรวจสัตว์แล้วเราก็เก็บตัวอย่างสัตว์มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นนี่ค่ะแผนที่เราก็จะไปลงสำรวจอีกรอบนึงภารกิจนี้นะคะชื่อว่าภารกิจบ้านค่ะก็คือว่าเราจะไปดูว่าเรานั้นเจอสัตว์เหล่านั้นเนี่ยตรงจุดไหนของสวนสาธารณะบ้างซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นการนำข้อมูลที่เราได้เนี่ยไปส่งให้กับสวนสาธารณะแห่งนี้ด้วยค่ะเพื่อเป็นข้อมูลต่อไปว่าเวลาเขาจะพัฒนาหรือปรับปรุงสวนในอนาคตเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงบ้านของสัตว์เหล่านี้ด้วยค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ
อธิปัตย์ อู่ศิลปกิจ นักสืบสิ่งแวดล้อม มูลนิธิโลกสีเขียว วิทยากรเล่าว่า การที่ให้ทุกคนได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ เพราะต้องการให้คนได้เอาตัวเองมาอยู่ใกล้กับธรรมชาติ ได้สังเกตผ่านการดูความแตกต่างของสัตว์แต่ละตัว และหาความเชื่อมโยงของสัตว์แต่ละชนิด ว่ามีความสำคัญอย่างไรกับระบบนิเวศ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ เราให้คนมาสังเกตธรรมชาติเนาะแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้ด้วยว่าในธรรมชาติเนี่ยมันนอกจากคนหรือว่า สุนัขหรือแมวอะไรเงี้ยครับมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่อาศัยอยู่ซึ่งพื้นที่มันก็แตกต่างกันไปเนาะเราก็อยากให้คนมาเรียนรู้ว่าในพื้นที่นั้นน่ะมันมีตัวอะไรอยู่บ้างแล้วก็ ผ่านการเชื่อมโยงเนาะมันจะเชื่อมโยงอะไรกับคนได้บ้างหรือว่า เราจะสามารถจัดการพื้นที่อะไรได้บ้างที่ทำให้สัตว์เหล่านี้เขาอาศัยอยู่ร่วมกับเราได้
ปณิธานบุญทริกหรือปูน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้บอกว่า ส่วนตัวเคยทำงานสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ที่เชื่อมโยงวิถีของคน และติดตามงานของมูลนิธิโลกสีเขียวมาตลอด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้ รู้สึกสนุกที่ได้สำรวจธรรมชาติ มองว่ากิจกรรมแบบนี้นอกจากจะทำให้คนได้อยู่ใกล้กับธรรมชาติ ยังส่งผลดีต่อสุขภาพใจอีกด้วย
รู้สึกว่าช่วยได้เยอะเลยครับเพราะว่าแบบทุกวันนี้คนก็ อยู่แต่แบบหน้าจอคอมนะอยู่กับงานอะไรเงี้ยครับการที่แบบได้มาอยู่กับธรรมชาติบางทีเราไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยก็ตามแต่ว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ค่ะ
แค่ได้เชื่อมโยงหรือได้หยุดนิ่งเงียบๆอะไรเงี้ยมันก็แบบช่วยเราเยอะแล้วครับคือตั้งแต่แบบเริ่มสนใจธรรมชาติอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบธรรมชาติมันใกล้กับเรามากขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบสิ่งมีชีวิตเล็กๆอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามีพื้นที่อย่างเงี้ยมากขึ้นนะดีมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ที่แบบพักผ่อนหรือว่าแบบที่ออกกำลังกายของคนอะไรเงี้ยครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้คนได้แบบ
ค่ะ
reconnect กับธรรมชาติมากขึ้น
เมื่อการสำรวจจบลง ทุกคนได้ร่วมกันถอดบทเรียน และสรุปชนิดสัตว์ที่พบว่าอาศัยและมีความเชื่อมโยงถึงกันอย่างไรในระบบนิเวศของเมืองนี้บ้าง พร้อมกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยว่า เมื่อเราได้มองเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้แล้ว เราพอจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้พวกมันและเราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ในฐานะของมูลนิธิโลกสีเขียวเนี่ยเราก็เล็งเห็นว่าการเข้าถึงธรรมชาติได้สำหรับทุกผู้ทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของภาวะวิกฤตตอนนี้เนาะเพราะว่าการเข้าถึงธรรมชาติเนี่ยจะทำให้คนตระหนักแล้วก็รับรู้ได้ด้วยตัวเองว่า เขาขาดธรรมชาติไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในภายใต้ธีม Active Forum เนี่ยการที่พาคนออกมาอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติแบบนี้ มันก็เป็นการจุดก้าวแรกเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายหรือพรรคพวกในการที่จะผลักดันให้เมืองเป็นเมืองที่ เป็นมิตรกับชีวิตอื่นอ่ะ
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเราจะได้ประโยชน์เนาะ
อืม
เมืองที่ใครจะไม่อยากอยู่ในเมืองที่อากาศดี
ค่ะ
น้ำสะอาดลงเล่นได้
อืม
ไม่มีอากาศไม่เป็นพิษ ถามหน่อยว่าใครไม่อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้บ้างถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมืองเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากกับการเปลี่ยนแปลงเพราะสิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยมัน เกิดขึ้นจากพฤติกรรมเมืองเนาะ เราเลยอยากชวนคนเมืองมากลายมาเป็นผู้ติดตามตรวจสอบ การเปลี่ยนแปลงของเมืองของสภาพแวดล้อมเมืองได้ด้วยตัวเอง
ค่ะอย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างไปนะคะ นั่นก็เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณรุ่งโรจน์ในความหมายของพื้นที่สุขภาวะ จริงๆ มันไม่ได้จำกัดแค่พื้นที่สีเขียวค่ะแต่หมายถึงพื้นที่ค่ะที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
ครับ
ที่สำคัญนะคะ ก็คือต้องใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงาน และไม่ต้องจ่ายเงินซื้อค่ะทีนี้นะคะที่ฉันอยากจะพาคุณรุ่งโรจน์แล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ไปดูตัวอย่างนี้ด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นการทดลองจากห้องทดลองขนาดใหญ่นะคะ โดยรองศาสตราจารย์พนิษฐ์ ภูจินดาค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์สร้างเสริมสุขภาวะเมือง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่เขาได้ทำการทดลองนะคะ เรียกว่า City Lab ค่ะ เพื่อเป็นการออกแบบเมืองสร้างพื้นที่เมืองสุขภาวะ ด้วยความประหยัดและรวดเร็วค่ะ ค่ะจากการที่งาน Active City Lab ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการออกแบบ หลากหลายเลยค่ะแล้วก็ได้มีการมาแชร์กันนะคะซึ่งพื้นที่สุขภาวะที่ว่าเนี่ยนอกจากสะดวกรวดเร็วแล้วก็คือเรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะและเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนนะคะโดยได้มีการเน้นทดลองให้ได้เกิดผลค่ะก่อนที่จะลงมือทำจริงค่ะรองศาสตราจารย์พนิษฐ์ยังกล่าวว่าโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.นี้นะคะช่วงแรกเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะบอกว่าจะไปช่วยพัฒนาพื้นที่สุขภาวะค่ะแต่คำตอบที่ได้รับมานะคะก็คือท้องถิ่นไม่เอาด้วยค่ะ เพราะว่าลำพังเพียงแค่โครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้าจะทำให้มีอย่างเพียงพอก็ยากมากๆแล้วค่ะ ขณะที่องค์การอนามัยโลกนะคะก็มีข้อมูลระบุว่าการส่งเสริมพื้นที่สุขภาวะที่ดีเนี่ยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุควรจะมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะหรือว่ากิจกรรมทางกายอย่างหนักอย่างน้อยนะคะ 75 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะส่วนในวัยเด็กนะคะก็ควรจะมีกิจกรรมทางกายในระดับปานกลางถึงหนักมากสะสมอย่างน้อย 60 นาทีต่อวันค่ะและไม่ว่าจะยากดีมีจนนะคะก็สมควรจะได้รับตามเกณฑ์มาตรฐานนี้ค่ะ และจากการเข้าไปทำงานในพื้นที่ชุมชนนะคะอาจารย์พนิษฐ์ก็บอกว่าได้ข้อค้นพบบางอย่างค่ะที่อาจจะช่วยทลายข้อจำกัดหลายๆท้องถิ่นได้ของคำว่าพื้นที่สุขภาวะค่ะอยากจะชวนทุกคนไปดูกันนะคะ อย่างข้อแรกนะคะก็คือพื้นที่สุขภาวะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะแต่ว่าต้องใกล้บ้านเดินทางไปง่ายค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ของรัฐค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับทุกคนทุกกลุ่มสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่เดิมตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและไม่จำเป็นจะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยพอมาพูดถึงในเมืองเนี่ยครับกิจกรรมมันจะหลากหลายขนาดนั้นได้ไหมในเมื่อบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีขนาดไม่เท่ากันแตกต่างกันกิจกรรมมันจะต้องเหมือนกัน
ค่ะ
100% ได้เหรอฮะ
ก็จะเป็นการทดลองแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะคุณลุงโลดก็คืออยากจะชวนทุกคนไปดูค่ะภาพนี้เลยก็คืออย่างที่แรกนะคะเป็น City Lab สีลมค่ะที่เป็นการเอาโครงการที่เขียนไว้ในแผนเนี่ย
ครับ
ลงไปพื้นที่สีลมค่ะ8จุดด้วยกันก็เป็นการเอากล่องเอาบล็อกไปวางค่ะซึ่งผลตอบรับของโครงการนี้นะคะก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทัวร์ลงก็มีค่ะ
ครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีรถสัญจรไปมาอยู่ด้วยนะระหว่างที่มีกิจกรรม
ใช่ค่ะคุณรุ่งโรจน์ทีนี้นะคะก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยก็คือผู้ว่าชัชชาติเนี่ยเขามองเห็นว่าพื้นที่นี้มีโอกาสที่จะสำเร็จเกิดขึ้นได้จริงค่ะเขาก็ให้งบประมาณไปดำเนินการต่อค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้นะคะพื้นที่ที่2ค่ะที่สระบุรี จะเห็นการขีดสีตีเส้นค่ะให้เด็กๆได้ลงไปเล่นในพื้นที่นะคะแล้วก็
ครับ
สิ่งที่ได้นอกจากเรื่องของสุขภาวะเด็กๆได้ขยับร่างกายในพื้นที่นี้แล้วเศรษฐกิจก็ตามมาด้วยเช่นกันนะคะก็คือว่าร้านค้าก็ขายได้ตามไปด้วยเนื่องจากว่ามีคนเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ค่ะส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะก็คือ City Lab ชัยนาทค่ะตรงนี้เองก็เหมือนกันนะคะก็เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างของชุมชนนั่นแหละค่ะเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกันในพื้นที่ค่ะก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเขาได้มาออกแบบพื้นที่ด้วยตัวเองด้วยค่ะเช่นเดียวกับ City Lab ที่จังหวัดเชียงรายนะคะตรงนี้ก็จะมีศิลปินเด็กๆในชุมชนนะคะเขาก็มาช่วยกันออกแบบพื้นที่วาดรูปซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้พวกเขาเกิดความผูกพันเกิดการดึงคนในครอบครัวออกมาใช้ประโยชน์พื้นที่ร่วมกันค่ะ ส่วนพื้นที่สุดท้ายนะคะตรงนี้เป็น City Lab ป่าตองค่ะจุดนี้เองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ ใช้พื้นที่ธรรมชาติริมชายหาดนะคะเป็นพื้นที่จุดที่จะทำให้เด็กทุกเพศทุกวัยคนทุกกลุ่มทุกชนชั้นเนี่ยได้มาใช้พื้นที่นี้ร่วมกันค่ะ
ครับ
ทีนี้นะคะจากการทำการทดลองที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นความสำเร็จบางอย่างนะคะซึ่งอาจารย์พนิษฐ์ก็ได้มีการสรุปออกมาหลักๆเนี่ย3แนวทางด้วยกันค่ะไปฟังกันดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เราจะจบตรงนี้ว่าสิ่งที่เราค้นพบจากที่เราทำมาทั้งหมดอย่างแรกครับ แค่ขีดสีตีเส้นก็สนุกได้ อย่างที่สองครับ มีอะไรลงไปวางแล้วเขาเกิดการใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหมากรุกที่นั่ง สุดท้ายมันจะเกิดกลุ่มการใช้งานขึ้นมาเอง และพื้นที่มันจะน่าดึงดูดและมีคุณค่ามากขึ้น อย่างที่สามครับ อีเวนต์ พื้นที่ในเมืองต้องเป็นพื้นที่ที่ให้คนทุกเพศทุกวัยสามารถปล่อยของของตัวเองได้ เขาอยากแสดงอะไร เขาอยากจะโชว์อะไร เขาอยากจะทำกิจกรรมภายในกลุ่มของเขา ต้องมีพื้นที่รองรับเขาและสุดท้ายครับ พื้นที่ในเมืองทุกเมืองมีพื้นที่แบบนี้หมด แต่เราไม่เห็น ผมเชื่อว่ามันมีทำง่ายรวดเร็วไม่ได้ยากอะไร เพียงแต่ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะและการจะสร้างพื้นที่สุขภาวะนะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือการตอบโจทย์ของคนในพื้นที่และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการมีส่วนร่วมค่ะซึ่งในงาน Active City Forum นะคะก็ได้เปิดโอกาสให้คนกรุงเทพนะคะได้มาทดลองออกแบบเมืองกรุงเทพด้วยกัน จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามจากรายงานของคุณอนวัฒน์มีเพียรค่ะ
การออกแบบเมืองแห่งสุขภาวะจะต้องตอบโจทย์ผู้คนทุกกลุ่มในเมือง ซึ่งจะทำได้ก็ด้วยการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม อย่างกิจกรรมครั้งนี้ ได้ใช้โจทย์พื้นที่ย่านบรรทัดทอง ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันคิดว่า หากจะออกแบบพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่สุขภาวะที่ตอบโจทย์ร่วมกัน จะต้องใช้เครื่องมืออะไรร่วมกันระหว่างหน่วยงานกับชุมชน เพื่อลงพื้นที่ทำกิจกรรม และสอบถามความต้องการ การใช้สอยประโยชน์จากแต่ละพื้นที่ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดกลุ่มประชากร กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงเวลาและงบประมาณที่ได้รับในการพัฒนาเมืองด้วย เพื่อศึกษาตัวอย่างมาตรการพัฒนาเมืองใกล้ฉัน งาน Active City Forum ยังพาสำรวจผลลัพธ์การออกแบบเมืองสุขภาวะ ผ่านการมีส่วนร่วมให้เป็นจริงได้ ผ่านตัวอย่าง 4 ประเทศที่มีวิธีการออกแบบเมืองและผลลัพธ์ของเมือง ที่แม้จะแตกต่างกัน แต่ก็ตอบโจทย์สุขภาวะเหมือนกัน
Before I start, I have the absolute honor of conveying warm greetings of my king,
โลเทเช อริง
my queen,
ผู้ ว่าการเกเลผุ Mindfulness City
all the people of Bhutan to your wonderful friends from Thailand.
นำเสนอแนวคิดเมืองแห่งสติ
Thank you.
ที่เน้นความสุขและสุขภาวะ โดยระบบเมือง GMC เป็นระบบปกครองตนเอง มีอิสระจากส่วนกลางของภูฏาน สามารถกำหนดให้อาคารเตี้ยและไม่หนาแน่น มีแนวทางให้เมืองปล่อยคาร์บอนเป็นลบ เลือกใช้วัสดุก่อสร้างเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และให้โครงสร้างเมืองโดยรวมมีความคล้ายกับหมู่บ้านมากกว่าเมืองใหญ่
I indeed
ถัดมายูจีนจากหน่วยงานพัฒนาเมืองสิงคโปร์เล่าแนวคิด City in Nature การออกแบบเมืองให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ที่แม้ว่าสิงคโปร์จะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ แต่รัฐก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวตามแผนยุทธศาสตร์ Green Plan 2030 ด้วย 3 ประเด็นหลักก็คือ โครงสร้างพื้นฐานสีเขียว การสร้างอากาศบริสุทธิ์ และนโยบายโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ พัฒนาการของเมืองปีนังเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสิงคโปร์ที่เป็นไปตามเทรนด์ของโลก แมทธิว เบนสันจาก Think City เล่าถึงโจทย์ของพื้นที่สาธารณะที่เปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัย ในตอนแรกต้องการให้คนในเมืองสุขภาพดี และเพิ่มโจทย์นันทนาการเข้ามา จนในปัจจุบันผู้ออกแบบก็ต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วม ช่วยระบบนิเวศด้วย ปัญหาของเมืองปีนังคือ มีพื้นที่สีเขียวน้อยกว่ามาตรฐาน และผู้คนเกือบครึ่งยังเข้าไม่ถึงสวนสาธารณะ ทางออกที่มีคือการใช้สิ่งแวดล้อมเชื่อมต่อสวนสาธารณะต่างๆ การใช้ต้นโกงกางแก้ปัญหาน้ำทะเลหนุนสูง หรือการปรับเปลี่ยนป้อมปราการเก่าๆ ให้เป็นพื้นที่นันทนาการสีเขียว
ทำงานเสร็จก็เดินทางกลับมานอนแค่นี้แหละชีวิตคนเมือง นั้นสุขภาวะเราแย่ลงก็สภาพของเมืองนี่แหละที่ทำให้สุขภาวะเราแย่ลง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์ก็พูดถึงความตั้งใจสร้างเมืองสุขภาวะ
นะเรื่องไม่ว่าจะเป็นโรค NCD ที่หมอไพโรจน์พูดถึงนะครับ แล้วแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรา
คือการที่ทุกคนสามารถเข้าถึงพื้นที่และบริการสาธารณะได้
work กันติ ตอนเช้าได้ คนส่วนใหญ่อยู่ไกลไปนะงั้น
เปรียบเสมือนเส้นเลือด ที่กรุงเทพมีเส้นเลือดใหญ่ที่แข็งแรงอยู่แล้ว
พื้นที่สีเขียวที่มีคุณภาพเนี่ย
แต่ต้องเน้นการพัฒนาเส้นเลือดฝอยใกล้บ้าน ตัวอย่างคือศูนย์อนามัยใกล้บ้าน หรือนโยบายสวน 15 นาที ที่ต้องให้ทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ รายได้มากน้อยอย่างไร หรืออยู่ที่ไหน ก็เข้าถึงได้ตามวิสัยทัศน์ Livable for All หรือเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
สรุปเป้าหมายของ 4 ประเทศนี้ คือการออกแบบสภาพแวดล้อมเชิงกายภาพเมือง ให้ผู้คนมีวิถีชีวิตที่ active ขึ้น เข้าถึงพื้นที่สาธารณะที่ช่วยเปลี่ยนการใช้ชีวิตนอกบ้านให้มีสุขภาวะมากขึ้น ผ่านการมองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างการมีส่วนร่วมของชุมชน นโยบาย และสุขภาวะที่ดี อนวัฒน์ มีเพียร รายงาน
จากที่ได้เห็นการออกแบบในแต่ละพื้นที่แล้วนะครับคุณอนุสาเราก็ยังได้เห็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือชีวิตของผู้คนเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำงานเนาะการต้องทานอาหารตามร้านริมทางต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ในพื้นที่ที่ตัวเองต้องออกไปใช้ชีวิตด้วยซึ่งมันก็คงจะดีไม่น้อยนะฮะถ้าเกิดว่าในพื้นที่ของตัวเองนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีการออกแบบที่ดีแบบนี้นะครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะคุณรุ่งโรจน์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า 90% เลยนะคะของชีวิตคนเรามีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ค่ะซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะก็ได้มีการกำหนดข้อแนะนำเอาไว้ว่าการที่จะทำให้พื้นที่เนี่ยมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยละแวกบ้านเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้กับละแวกบ้านเราค่ะก็คือเดินถึงเดินง่ายค่ะมีขนส่งสาธารณะที่ดีค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยทางถนนค่ะที่สำคัญนะคะต้องทำเรื่องของการเชื่อมต่อคนค่ะไปยังพื้นที่สุขภาวะได้อย่างเท่าเทียมก็คือสามารถเข้าได้ถึงทุกผู้ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะยากดีมีจนค่ะสุดท้ายนะคะก็ควรจะชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันออกแบบผังเมืองร่วมกันค่ะ
ครับ
ค่ะที่สำคัญนะคะที่ผ่านมาเราจะได้เห็นความพยายามของเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็คือสามารถทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าทางรองผู้ว่าสานนท์หวังสร้างบุญเนี่ยก็มองว่ายังมีอีกหลายโจทย์ใหญ่เลยค่ะที่ต้องแก้3เรื่องหลักๆด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขของระบบราชการค่ะที่แม้ว่าท้องถิ่นจะแข็งแรงแค่ไหนสุดท้ายก็ติดปัญหาของผู้รับผิดชอบหรือว่าต้องมีเจ้าภาพทำให้การขับเคลื่อนนั้นเป็นไปได้ยากค่ะทั้งข้อกำหนดขององค์กรหรือว่างบประมาณค่ะรวมทั้งการแก้ไขในเรื่องของกฎหมายนะคะมองว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยควรจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จค่ะซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นทางออกที่สำคัญค่ะในการปลดล็อกแก้ไขเรื่องของเงื่อนไขระบบราชการเพื่อสำหรับการสร้างพื้นที่สุขภาวะให้ง่ายขึ้นค่ะส่วนข้อที่2นะคะก็บอกว่าต้องเพิ่มพื้นที่ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนเมืองให้ครบทุกมิติมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการปรับพื้นที่รกร้างหรือว่าสวนสาธารณะรกร้างเดิมๆนะคะให้กลายเป็นสวนที่เป็นได้มากกว่าสวนค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายพื้นที่การทำกิจกรรมชุมชนพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะซึ่งกทมเองนะคะเขาก็มีการทำแคมเปญสวน 15 นาทีการพัฒนาพื้นที่สวนเบญจกิติหรือว่าสวนลุมพินีนั่นเองค่ะและข้อสุดท้ายนะคะก็บอกว่าการสร้างเมืองให้เป็นเมืองสุขภาวะของทุกคนโดยการเพิ่มเรื่องของปากท้องเข้าไปด้วยเพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่สุขภาพกายใจค่ะแต่ว่ารวมไปถึงสุขภาพทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ครับทีนี้อย่างการจะเคลื่อนเรื่องของนโยบายพื้นที่สุขภาวะแบบนี้เนี่ยเราเห็นในกรุงเทพทำได้เนาะในอปท.ต่างจังหวัดเนี่ยทำได้เพราะว่าเขาก็มีการออกแบบโดยใช้งบประมาณนะฮะใช้ทรัพยากรของตัวเองแต่ในระดับประเทศเนี่ยนะฮะนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราจะทำยังไงนะฮะอย่างการที่ไปพูดคุยกับสช.เองที่มีการทำสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหลายๆปีนะครับก็มีการพูดถึงว่าเนี่ยแหละมันสำคัญมากๆกับการมีพื้นที่สุขภาวะเพราะมันไปสัมพันธ์กับสุขภาพของประชาชนด้วยนะครับแต่ว่าข้อแนะนำหนึ่งก็คือจริงๆสช.เองก็มีงบประมาณเนาะแต่อยู่ที่ว่าจะมีการเขียนเข้ามาอย่างไรแล้วก็เรื่องของการออกแบบเนี่ยมันมีการรับฟังคนทุกกลุ่มจริงหรือไม่เรื่องนี้รัฐบาลเองจะมีการนำเข้าไป เป็นนโยบายขับเคลื่อนอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองใหญ่ๆที่เขาพอจะมีกำลังมีงบประมาณอย่างกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่เนี่ยเขาก็เริ่มทำพื้นที่สุขภาวะกันไปบ้างแล้วค่ะแต่ทีนี้ค่ะก็อยากจะชวนทุกคนนะคะหันกลับมามองในพื้นที่บ้านของเราว่ารอบๆพื้นที่บ้านของเราเนี่ยพอจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่เราจะขับเคลื่อนแล้วก็ยกระดับให้กลายเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกคนได้บ้างเพราะต้องไม่ลืมนะคะว่าพื้นที่สุขภาวะเนี่ยไม่ควรจะต้องจ่ายเงินซื้อแต่ว่าต้องสร้างให้เป็นของทุกคนค่ะแล้วก็เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
ครับที่สำคัญก็คือนอกจากการเข้าถึงได้แล้วต้องให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะเห็นหลากหลายสวนเลยที่ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่เรายังเห็นนะฮะเรื่องของอุปกรณ์ออกกำลังกายที่เป็นสวนร้างนะฮะหรือว่าสวนที่มีพื้นที่ที่คนไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตนะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ออกแบบแล้วไม่ได้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ซึ่งเรื่องของการทำ City Lab แบบนี้แหละฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่จะขับเคลื่อนไปในเชิงนโยบายนะครับวันนี้ขอบคุณคุณออนอุษามากๆนะครับ